The Codex ในวันนี้จะเป็นหนึ่งในข้อมูลของมังงะที่ผมชอบมากเรื่องหนึ่งครับ นั่นคือ Made in Abyss แต่ก่อนจะไปรับชมข้อมูลของมังงะเรื่องนี้ผมขอทุกท่านคนละ1ไลค์ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลย บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง มังงะเรื่อง Made in Abyss เป็นผลงานของอาจารย์ Akihito Tsukushi ครับ เป็นเรื่องราวของเด็กกำพร้าคนหนึ่งชื่อริโกะที่ได้พบกับเด็กชายปริศนา พร้อมกับจดหมายของผู้เป็นแม่ โดยเนื้อความในจดหมายนั้น บอกว่าจะรอเธอภายใน The Abyss หลุมลึกขนาดใหญ่ที่เป็นทั้งต้นกำเนิดและจุดจบของวัฒนธรรมและผู้คนมากมาย เมื่อริโกะได้ทราบถึงเรื่องนั้น บวกกับลักษณะนิสัยที่ชอบการผจญภัยของเธอแล้ว ริโกะและเร็กได้ตัดสินใจลงไปใน The Abyss ที่ที่ซึ่งเมื่อลงไปแล้วการกลับขึ้นมาอาจจะเป็นไปไม่ได้อีกเลย นั่นก็เป็นเรื่องสั้นแบบสั้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวด้วย เพราะผมก็สรุปตามความเข้าใจของผมเอง โดยเมื่อในตอนที่ทุกท่านได้เห็นลายเส้นของอาจารย์อากิฮิโตะแล้ว บางคนก็อาจจะนึกว่า Made in Abyss เป็นมังงะผจญภัยใสๆเหมาะสำหรับเด็ก แต่คุณคิดว่าผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเหรอครับ ถ้ามังงะเรื่องนี้เป็นแบบนั้น ถึงลายเส้นการวาดคนของอาจารย์เขาเนี่ยจะดู simple รายละเอียดไม่ได้มากมาย ดูเป็นมิตรกับเด็กตากลมโตเหมือนแม่มดน้อยโดเรมี แต่ว่าอย่างอื่นนอกจากนั้นทั้งสิ่งของและสิ่งก่อสร้าง มันล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์มากเลยครับ ลายเส้นที่มีกลิ่นอายของความเป็น post apocalyptic อยู่ แค่ดูผ่านๆเนี่ยเราก็รู้สึกได้แล้วว่าของชิ้นนี้ที่แห่งนี้มันมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็น มันมีความลับมากมายซ่อนอยู่ภายในนั้น เสน่ห์เหล่านี้นี่แหละครับที่ทำให้ผมหลงรักมังงะเรื่องนี้ แม้มันจะทำให้ผมปวดตับมาหลายรอบแล้วก็ตาม ใช่แล้วครับ Made in Abyss เป็นมังงะที่ทำให้คนอ่านปวดตับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมปวดตาก็คือแสงสีฟ้า ด้วยความที่ปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่แว่นสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากเวลาใส่เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย มีอาการเจ็บหูอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่แว่นกรองแสงออปตัสมีน้ำหนักเบาเพียง 8 กรัม พร้อมกับขาแว่นที่บางที่สุดในโลก มันก็ทำให้ผมสามารถใส่แว่นได้นานขึ้น รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เลยด้วยซ้ำ และด้วยความที่ว่าตัวแว่นทำมาจากวัสดุที่แข็งแรงทนทาน จะบิดจะงอจะนั่งทับหรือจะโยน มันก็ไม่สามารถทำอะไรแว่นตัวนี้ได้ แถมเมื่อบวกเข้ากับเลนส์กรองแสงสีเหลืองของเขาแล้ว มันก็เลยทำให้แว่นกรองแสงออปตัสเป็นแว่นคุณภาพ หากใครสนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage Optus รับประกันสูงสุดถึง 1 ปีเต็ม คำอธิบายเพิ่มเติมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่าง พร้อมใช้โค้ด Codex รับส่วนลดเพิ่มทันที 100 บาท Made in Abyss ไม่ใช่มังงะสำหรับเด็กเลยครับ ไม่ใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อย อย่างที่ผมบอกไปแค่ลายเส้นของอาจารย์เขามันทำให้เราหลงคิดว่ามังงะเรื่องนี้เป็นมังงะสำหรับเด็กเท่านั้นเอง ข้อมูลของ The Abyss หลุมลึกที่เป็น setting หลักของ Made in Abyss ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มันอาจจะมีเนื้อหาที่เป็นสปอยนะครับ เพราะงั้นผมก็ขอเตือนทุกท่านไว้ก่อนละกัน เผื่อจะมีคนที่ไม่อยากโดนสปอยและไปอ่านเอาเองเพื่ออรรถรสให้มันดีกว่า แล้วก็อยากจะปวดตับเองเล่นๆนะครับ The Abyss นั้นมันคือหลุมลึกขนาดใหญ่ครับที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางราว 1 กิโลเมตร และมีความลึกอย่างน้อย 20,000 เมตร ประมาณ 20 กิโลอะครับ อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าไอ้ 20,000 เมตร หรือ 20 กิโลเนี่ยมันลึกขนาดไหน เทียบแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าหากเอาภูเขาเอเวอเรสต์กลับด้านแล้วมาต่อกัน ความลึกของมันยังไม่ถึง The Abyss เลยนะครับ เอเวอเรสต์คือภูเขาที่สูงที่สุดในโลก วงเล็บถ้าวัดจากระดับน้ำทะเลถึงยอด มันมีความสูงราว 8,850 เมตร บวกลบครับ ถ้าเอามาต่อๆกันเนี่ยก็ราวๆ 17,000 ถึง 18,000 เมตร ไม่เกินนี้ หรือไม่ถ้าไม่อยากเอาภูเขามาเทียบเนี่ย งั้นเราลองเอาจุดที่ลึกที่สุดของโลกมาเทียบแล้วกันนะครับ จุดที่ลึกที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ได้ค้นพบในตอนนี้ คือร่องลึกมาริอานาครับ มาริอานาเทรนช์ มันเป็นร่องน้ำลึกที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกครับ โดยจุดที่ลึกที่สุดของมันถูกเรียกว่า Challenger Deep ที่มีความลึกอยู่ราวๆ 1902 ถึง 1929 เมตร ก็เกินครึ่งของ The Abyss มานิดนึงครับ แต่คุณลืมไปแล้วหรือยังว่าความลึก 20,000 เมตรที่ผมบอกไปเนี่ย มันเป็นแค่ความลึกอย่างน้อยเท่านั้นนะครับ ความลึกจริงๆของ The Abyss นั้นยังไม่มีใครทราบ ภายใน The Abyss นั้นมีสิ่งต่างๆมากมายครับ สัตว์ พืช ต้นไม้ ห่วงโซ่อาหาร ระบบนิเวศที่ซับซ้อน หรือแม้แต่อารยธรรม วัตถุโบราณมากมายที่สูญหายไปตั้งแต่โบราณ โดยบางชิ้นมูลค่าของมันอาจจะไม่สามารถประเมินได้เลยด้วยซ้ำมันเลยมีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Delver ครับ นักสำรวจ แล้วก็เมืองออที่ถูกสร้างล้อมรอบ The Abyss เกิดขึ้นมาในปัจจุบัน โดยนักสำรวจบางคนอาจต้องการหาสมบัติและของมีค่าเพื่อทำให้ตัวเองมั่งคั่งมีชื่อเสียง ไปจนถึงกลุ่มนักสำรวจที่ต้องการค้นหาความลับที่ถูกซ่อนไว้อยู่ภายใน The Abyss เลยก็ได้ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าภายใน The Abyss นั้นมันมีของมีค่าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะผลไม้ หนังสัตว์ เขี้ยวสัตว์ หรือแร่ต่างๆ แต่สิ่งที่มีค่ามากที่สุดภายใน The Abyss นั้น คือสิ่งที่เรียกว่า Artifact ครับ วัตถุโบราณต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่ภายในนั้น แต่วัตถุโบราณของเก่าๆแบบนั้นมันจะมีค่ามากแค่ไหนกันเชียว คือวัตถุโบราณภายใน The Abyss มันแตกต่างออกไปครับ ตัวมันไม่ได้มีแค่เรื่องราวของประวัติศาสตร์ และอารยธรรมในอดีตเหมือนกับวัตถุโบราณในโลกของเรา แต่ตัวมันมีความสามารถที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ครับ โดยตัว Artifact นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 5 เกรด 5 ระดับด้วยกัน ตั้งแต่ระดับ 4 ที่เป็นวัตถุโบราณระดับต่ำสุด ไป 3 ไป 2 ไป 1 จนถึงระดับพิเศษ ที่ความสามารถของมันเป็นอะไรที่มนุษย์ไม่อาจจะจินตนาการได้เลย เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างความแตกต่างระหว่างระดับพิเศษกับระดับ 4 ให้ฟังแล้วกันนะครับ อย่างระดับ 4 เนี่ยก็จะเป็นพวกของใช้ทั่วไป ร่ม เข็มทิศ ตะเกียงให้แสงสว่าง ส่วนระดับพิเศษเนี่ยความสามารถของมันก็อาจจะไปถึงทำให้ความปรารถนาที่ลึกที่สุดภายในจิตใจเป็นจริง หรือแม้กระทั่งหยุดเวลา เพราะงั้นไม่ต้องพูดหรอกครับว่ามนุษย์ปกติอย่างเราๆเนี่ยจะเข้าใจการทำงานของมันได้ยังไง ยิ่งการสร้างเลียนแบบขึ้นมายิ่งไม่ต้องพูดถึง ขึ้นชื่อว่าเป็นวัตถุโบราณ เพราะฉะนั้นจุดกำเนิดของมันก็ต้องมาจากอารยธรรมโบราณใช่ไหมครับ แต่ทำไมมันถึงมีอารยธรรมภายในหลุมล่ะคำตอบนั้นมันก็ง่ายมากครับ ก็เพราะว่าตอนแรกอารยธรรมนั้นมันไม่ได้อยู่ในหลุม The Abyss ยังไงล่ะครับ The Abyss นั้นตัวมันจะมีวัฏจักรของมันอยู่ครับ ซึ่งจะวนเกิดขึ้นทุกๆ 2,000 ปี โดยเมื่อไหร่ก็ตามที่วัฏจักรเกิดขึ้นอีกครั้ง ตัว The Abyss มันจะยุบตัวลงไปอีกครับ กล่าวง่ายๆ คือ เมืองอเมืองปัจจุบันที่ตั้งรอบๆ The Abyss เนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป 2,000 ปี เมืองเมืองนี้จะถล่มลงไปครับทำให้ต่อมาเมืองอจะกลายเป็นชั้นแรกของ The Abyss ไปโดยปริยายครับ นอกจากของมีค่าที่อยู่ภายใน The Abyss แล้ว The Abyss ก็ยังเป็นที่อาศัยของสัตว์มากมายหลายชนิดครับ ทั้งไม่มีอันตรายไปจนถึงแค่แตะก็อาจจะตายได้ในทันที ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ภายในหลุม The Abyss เหล่านี้ พวกมันก็จะถูกจัดอันดับด้วยเช่นกันครับ โดยจะแบ่งเป็นดาวๆไป อย่างแรกคือไม่มีดาวก็คือไม่มีอันตรายกับมนุษย์ 1 ดาวคืออันตรายเล็กน้อย 2 ดาวคือต้องระมัดระวัง 3 ดาวคืออันตรายระดับร้ายแรง 4 ดาวคืออันตรายอย่างมหาศาล 5 ดาวคืออันตรายจนไม่สมเหตุสมผล 6 ดาวคืออันตรายจนไม่สามารถต่อกรได้ และ 7 ดาวคืออันตรายจนเป็นประวัติการณ์ แต่ว่าความจริงแล้วไอ้ความอันตรายระดับ 7 ดาวนี้ ตอนแรกมันเป็นแค่มุกตลกของพวกนักสำรวจเท่านั้นนะครับ แต่ด้วยความลึกลับของ The Abyss สุดท้ายมันก็เลยทำให้ระดับ 7 ดาวเนี่ยถูกใส่เข้ามาด้วยเช่นกัน แถมนอกจากสิ่งมีชีวิตที่ราวกับหลุดโลกพวกนั้นแล้ว The Abyss นั้นก็จะมีกฎธรรมชาติหรือธรรมชาติของมันอีกเช่นกันครับ ภายใน The Abyss มันจะมีสนามพลังงานอยู่ เป็นสนามพลังที่สามารถลำเลียงแสงอาทิตย์หรือสารอาหารพลังงานต่างๆ ได้ โดยมันจะคอยทำให้ชั้นที่อยู่ลึกลงไปเนี่ยยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อได้ครับ มันเหมือนกับดวงอาทิตย์ เหมือนกับเลือดของ The Abyss เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าไอ้เจ้าสนามพลังนี้มันจะมีอยู่ทั่วไปภายใน The Abyss และมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นมันได้ก็ตาม แต่ยิ่งเข้าใกล้จุดศูนย์กลางมากเท่าไหร่ สนามพลังมันก็จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นครับ มันเลยทำให้ต้นไม้ส่วนใหญ่ภายใน The Abyss เติบโตไปในทางจุดศูนย์กลางนั่นเอง โดยอย่างที่ผมได้บอกไปว่ามนุษย์ไม่สามารถมองเห็นสนามพลังงานนี้ได้ แต่นักสำรวจที่มีประสบการณ์มาก พวกเขาก็จะสามารถใช้สนามพลังงานเหล่านี้คอยนำทางเวลาที่พวกเขาหลงได้ครับ ยิ่งเข้าใกล้จุดศูนย์กลางมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้มข้น และยิ่งเห็นชัดขึ้น พวกเขาใช้วิธีนี้ครับ ตัวสนามพลังงานที่มันเข้มข้นมากๆ มนุษย์จะสามารถมองเห็นได้เป็นหมอกจางๆครับ และนอกจากนั้นสนามพลังงานนี้ก็ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วย โดยมันจะเคลื่อนไหวตามสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายใน The Abyss แต่การเคลื่อนไหวเหล่านั้นมันจะละเอียดอ่อนมากๆเลยครับ แค่ลมหายใจของสิ่งมีชีวิตก็มากพอที่จะสามารถเปลี่ยนทิศทางของมันได้แล้ว แต่ถึงผมจะบอกไปว่าสนามพลังที่เปรียบเสมือนเลือดของ The Abyss มันจะมีอยู่ทั่วไป แต่บางแห่งภายในหลุม มันก็มีบริเวณที่มีสนามพลังอยู่เบาบางมากด้วยเช่นกันครับ หรือบางทีมันก็อาจจะมีจุดที่ไม่มีสนามพลังงานอยู่เลยก็ได้ครับ และอย่างที่ผมได้บอกไปว่ายิ่งอยู่ตรงกลางยิ่งเข้มข้น ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้ยิ่งบริเวณไหนภายใน The Abyss ที่มีสนามพลังเข้มข้น สัตว์ก็จะยิ่งอยู่ในบริเวณนั้นครับ ต่อสู้แย่งชิงอาหารจนเหลือแค่ฝูงเดียวหรือตัวเดียวทำให้ยิ่งสนามพลังเข้มข้นมากเท่าไหร่ สัตว์ที่อยู่ณบริเวณนั้นก็จะยิ่งหวงอาณาเขตและยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้นครับ ต่อมาคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตภายใน The Abyss ครับ โดยตัวปรากฏการณ์นั้นหลักๆ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน อย่างแรกก็คือคำสาปแห่งห้วงลึก และอย่างที่ 2 ก็คือคำอวยพรแห่งห้วงลึก เริ่มกันด้วยคำสาปแห่งห้วงลึกครับ Curse of the Abyss ถึงแม้ว่าหลุม The Abyss นั้นจะเต็มไปด้วยอันตรายมากมายทั้งสัตว์หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่เหล่าบรรดานักสำรวจต้องต่างใช้ไหวพริบเพื่อฝ่ามันไปให้ได้ แต่สิ่งที่อันตรายมากที่สุดของ The Abyss นั้นไม่ใช่ทั้งสองอย่างข้างต้นครับ แต่เป็นการขึ้นจากมันต่างหากที่อันตราย นั่นเพราะคำสาปแห่งห้วงลึกจะห้ามไม่ให้สิ่งมีชีวิตภายในข้ามชั้นกันไปมา ซึ่งตัวคำสาปนั้นมีอีกชื่อว่า ร่องรอยของผู้ที่ขึ้นไปยังแสงสว่าง โดยคำสาปจะเริ่มปรากฏขึ้นเมื่อสิ่งมีชีวิตเริ่มขึ้นจาก The Abyss สูงกว่า 10 เมตรด้วยกัน และมันไม่มีทางไหนเลยที่จะสามารถหลีกเลี่ยงคำสาปนี้ได้ โดยยิ่งเราลงไปลึกมากขึ้นเท่าไหร่คำสาปของการขึ้นมาก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ แต่ถึงแม้คำสาปของ The Abyss จะมีผลกับสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งที่อยู่ภายใน แต่เหล่าบรรดาสัตว์ที่อยู่ภายในนั้นก็สามารถหาวิธีในการหลบเลี่ยงคำสาปได้เช่นกันครับ ซึ่งตัวคำสาปอาจมีความเกี่ยวข้องกับสนามพลังก็ได้ครับ ที่ที่สนามพลังอ่อนคำสาปที่เกิดขึ้นก็จะไม่รุนแรง ไม่แน่สัตว์ใน The Abyss อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ ต่อมาคือคำอวยพรแห่งห้วงลึก Blessing of the Abyss มันก็ตามชื่อเลยครับ เป็นคำอวยพร แต่การจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมันยากมากๆเลยครับ อย่างแรกคือมันจะต้องมีสิ่งมีชีวิต2สิ่งขึ้น The Abyss พร้อมกัน และอย่างที่2คือ จะต้องมี artifact หรืออุปกรณ์ที่สามารถหักเหคำสาปไปที่คนใดคนหนึ่งได้ และอย่างที่ 3 ทั้งสองคนนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถยอมตายเพื่ออีกฝ่ายได้ โดยในระหว่างกระบวนการ ถ้าหากผู้ที่ได้รับคำสาปไม่ตายไปซะก่อน อีกคนที่ยังรอดอยู่ก็จะได้รับพรไป เปลี่ยนให้คนคนนั้นกลายเป็นมากกว่ามนุษย์ให้สมชื่อผู้ที่ได้รับพร นอกจากปรากฏการณ์ทั้งสองที่เกิดขึ้นภายใน The Abyss แล้ว บนปากหลุม The Abyss มันก็มีปรากฏการณ์ขึ้นเช่นกันครับ แต่มันมาในรูปแบบของโรคร้ายชื่อ Birthday Death Disease เป็นโรคที่จะฆ่าชีวิตของเหยื่อภายในวันเกิดของพวกเขา โดยผู้ใดที่เป็นโรคนี้นะครับ เมื่อถึงวันเกิดของเขาในตอนเช้าจะมีอาการไข้ขึ้น และยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ไข้ก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ จนในสุดท้ายตอนเที่ยงคืนของวันเกิดคนคนนั้น ผู้ป่วยก็จะเสียชีวิตลง ภายใน The Abyss นั้นมันจะแบ่งออกเป็นชั้นๆครับ ซึ่งเท่าที่มนุษย์ทราบ The Abyss นั้นมีทั้งหมดอยู่ 7 ชั้นด้วยกัน โดยแต่ละชั้นก็จะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป ในส่วนของคำสาปเองก็เช่นกัน เริ่มด้วย Abyss ชั้นแรกครับ Edge of the Abyss ขอบเขตแห่งห้วงลึก เป็นชั้นที่อยู่ถัดลงมาจากเมืองออครับ ระดับความลึกตั้งแต่ปากทางเข้าถึง 1,300 เมตรเป็นต้นไป ซึ่งคำสาปของชั้นนี้ถ้าหากนักสำรวจขึ้นไปยังปากของ The Abyss ผู้ที่ขึ้นเนี่ยก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะเล็กน้อย และก็อาจจะมีอาการผื่นพะวมร่วมด้วย เป็นชั้นที่ไม่มีอะไรมากครับ เป็นแค่ชั้นที่ใหม่ที่สุดเท่านั้น ชั้นที่ 2 ป่าแห่งการเย้ายวน Forest of Temptation ระดับความลึกตั้งแต่ 1,300 เมตร ถึง 2,600 เมตร ในชั้นนี้นับเป็นชั้นแรกของ The Abyss ครับที่เริ่มจะมีอันตรายจริงๆจังๆแล้ว สภาพแวดล้อมภายในชั้นนี้จะมีความคล้ายคลึงกับป่าฝนขนาดใหญ่ครับ สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในชั้นนี้จะมีความอันตรายมากกว่าชั้นแรกแบบก้าวกระโดด และยิ่งลึกเข้าไปในชั้นนี้มากเท่าไหร่ สภาพแวดล้อมก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจได้มากขึ้นเท่านั้น เป็นป่ากลับด้าน ต้นไม้จะโตจากบนเพดาน หรือแม้แต่น้ำตกที่จะไหลขึ้นด้านบน คำสาปของการขึ้นจากชั้นนี้นั้น คืออาการวิงเวียนศีรษะอย่างหนัก ปวดหัว และมีอาการเจ็บปวดอย่างมากบริเวณแขนขา ชั้นที่ 3 ความผิดพลาดอย่างมหันต์ The Great Fault ระดับความลึกตั้งแต่ 2,600 เมตร ไปจนถึง 7,000 เมตร สภาพแวดล้อมภายในชั้นนี้นั้นจะเป็นผาขนาดใหญ่ครับ ลึกถึง 4 กิโลเมตร ทำให้การลงไปจากชั้นนี้นั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก แถมระหว่างการปีนผาเนี่ย เหล่าสัตว์นักล่าก็จะแห่กรูกันเข้ามาโจมตีด้วย คำสาปของการขึ้นจากชั้นนี้นั้น คือคำสาปของชั้นแรกและชั้นที่ 2 รวมกัน บวกเข้ากับอาการเห็นภาพหลอน ชั้นที่ 4 ถ้วยแห่งยักษ์ Goblet of Giant ระดับความลึกตั้งแต่ 7,000 ไปจนถึง 12,000 เมตร สภาพแวดล้อมภายในชั้นนี้มันก็ตามชื่อแหละครับ เป็นป่าที่ต้นไม้จะเกิดจากเถาวัลย์จำนวนมากมายนับไม่ถ้วน ก่อร่างจนมีลักษณะคล้ายกับถ้วย ที่สามารถคอยดักจับน้ำในอากาศได้ ทำให้บนต้นไม้กลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ หรืออาจจะกลายเป็นทะเลสาบขนาดย่อมๆเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งภายในชั้นนี้นั้นจะมีพื้นที่ที่คล้ายกับสวนดอกไม้อยู่ครับ เป็นสวนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ Eternal Fortune แต่มันก็เป็นที่อยู่ของแมลงความอันตรายระดับ 5 ดาวด้วยเช่นกัน คำสาปของการขึ้นจากชั้นนี้นั้น คือความเจ็บปวดทั่วร่างกายไปจนถึงเลือดออกตามรูทวารต่างๆ เช่นปากหูหรือว่าตา ชั้นที่ 5 ทะเลซากศพ Sea of Corpse ระดับความลึกตั้งแต่ 12,000 ถึง 13,000 เมตร เป็นชั้นที่บางที่สุดของ The Abyss ครับ กับความลึกแค่ 1,000 เมตรเท่านั้น แต่มันก็ยังเป็นชั้นที่กว้างที่สุดของ The Abyss ด้วยเช่นกัน กว้างกว่าเมืองออประมาณ 10 เท่าได้ครับ เมื่อน้ำจากชั้นที่ 4 ไหลลงมายังชั้นนี้ มันก็เลยทำให้สภาพแวดล้อมของชั้นที่ 5 นี้เป็นเหมือนทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มากมายครับ บางพื้นที่ภายในชั้นนี้นั้นมีลักษณะคล้ายกับคริสตัล และแถมภายในชั้นนี้นั้นยังเป็นที่ตั้งของโบราณสถานด้วย แต่ต่อมาโบราณสถานนั้นก็ถูกนักสำรวจระดับสูงกลุ่มหนึ่งเปลี่ยนให้กลายเป็นฐานวิจัยไป โดยณจุดที่ลึกที่สุดของฐานนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Altar of Absolute Boundary แท่นบูชาแห่งขอบเขตสุดท้ายอยู่ครับ เป็นทางเข้าที่จะพาไปชั้นที่ 6 และยังเป็นที่ที่นักสำรวจระดับสูงเนี่ยจะเริ่มการ last drive ของตัวเองครับ เพราะการขึ้นจากชั้นที่ 6 มายังชั้นที่ 5 นี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วครับ โดยคำสาปของการขึ้นจากชั้นที่ 5 นี้ คือการสูญเสียสัมผัสทั้งหมด อาการสับสนอย่างรุนแรง แล้วก็การทำร้ายตัวเองครับ ชั้นที่ 6 เมืองหลวงของผู้ที่ไม่อาจหวนกลับ Capital of the Unreturned ระดับความลึกตั้งแต่ 13,000 ถึง 15,500 เมตร เป็นชั้นที่เป็นที่ตั้งของเมืองทองคำ เมืองในตำนานความเชื่อของชาวเมืองออ และภายในชั้นที่ 6 นี้ การที่นักสำรวจจะเจอสัตว์ระดับ 5 ดาวขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วครับ แถมในชั้นนี้ก็ยังมีหมู่บ้านด้วยครับ เป็นหมู่บ้านของผู้ที่สามารถรอดจากคำสาปชั้นนี้ไปได้ แต่พวกเขาไม่ใช่มนุษย์แล้วนะครับ โดยคำสาปของการขึ้นจากชั้นนี้คือ การสูญเสียความเป็นมนุษย์ หรือภายใต้เงื่อนไขที่ถูกต้องเนี่ย ก็จะได้รับการอวยพรแทน ชั้นที่ 7 มหาน้ำวนสุดท้าย The Final Maelstrom ระดับความลึกตั้งแต่ 15,500 เมตรเป็นต้นไป เป็นชั้นสุดท้ายของ The Abyss ที่ถูกค้นพบ โดยข้อมูลของชั้นนี้นั้นมันมีน้อยมากครับ และถึงจะเรียกว่าข้อมูล แต่จริงๆก็ควรจะเรียกว่าข่าวลือซะมากกว่า เพราะว่ามันมีนักสำรวจอยู่ไม่กี่คนครับที่จะสามารถมาถึงชั้นนี้ได้ และทำการส่งข้อมูลของชั้นนี้ขึ้นไป ซึ่งถ้าหากมองจากชั้นที่ 6 ลงมา ชั้นที่ 7 นี้จะมีสภาพแวดล้อมคล้ายกับวงแหวนครับ โดยณจุดที่ลึกที่สุดของชั้นนี้ จะมีสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่า Gatekeeper อยู่ แต่ข้อมูลของมันเนี่ยก็เต็มไปด้วยปริศนา และชั้นที่ 7 นี้ก็ยังเป็นชั้นที่แม่ของริโกะอยู่ด้วยครับ ในขณะที่เธอส่งจดหมายไปหาลูกสาว แต่ว่ายิ่งลึกลงไปใน The Abyss มากขึ้นเท่าไหร่ การรับรู้เวลาก็จะยิ่งผิดแปลกไปมากเท่านั้น อย่างนักสำรวจคนหนึ่งตั้งใจจะพักอยู่ในชั้นที่ 5 เป็นเวลา1อาทิตย์ แต่บนชั้นพื้นผิว เวลากลับผ่านไปหลายเดือนแล้ว แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่การรับรู้เวลาที่ผิดแปลกไปก็ได้ครับ แต่อาจจะเป็นเพราะยิ่งลงไปลึกมากเท่าไหร่ เวลาก็จะยิ่งเดินช้าลงมากขึ้นเท่านั้น และคำสาปของการขึ้นจากชั้นนี้นั้น คือความตายครับ แต่นอกจากชั้นที่ 7 แล้ว The Abyss เนี่ยก็อาจจะลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะจุดที่ลึกที่สุดของ The Abyss เท่าที่มนุษย์ทราบเนี่ยคือ 20,000 เมตร แต่ Abyss ของจริง ผมว่าน่าจะลึกกว่านั้นมากอย่างแน่นอนครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ The Abyss หลุมยักษ์ภายใน Made in Abyss ครับ จริงๆ ผมอยากจะทำข้อมูลของตัวละครที่ผมชอบก่อน แต่การที่คุณรู้จักหลุม The Abyss ที่เป็น setting หลักก่อน ผมว่ามันน่าจะดีกว่า ถ้าสังเกตหน่อยเนี่ยในคลิปนี้ผมจะพูดชื่อตัวละครน้อยมากเลยนะครับ เรียกตัวละครทุกตัวว่านักสำรวจ แต่ขอ spoil ไว้นิดนึงนะครับ ตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน Made in Abyss คือบอนดรุดครับ ผมขอโทษแต่ผมชอบเขาจริงๆ และไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในตอนที่ผมทำสคริปต์นี้จบ ผมก็ได้ไปเห็นตัวอย่าง Made in Abyss Season 2 แต่มันก็อาจจะเป็นเพราะผม search Google หาข้อมูลเกี่ยวกับ Made in Abyss เยอะก็ได้ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูล สไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ ผมขอขอบคุณเสี่ยดิวไฟสตอมและสมาชิกทุกท่านนะครับที่สมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณ fan art ต่างๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากส่ง fan art เนี่ยก็สามารถเข้า Discord มาได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างสำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ